สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว oppo A  สาม แปด ของผมครับ จะมารีวิวโทรศัพท์ของผมนะครับ ก็ก่อนจะรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกันเลยครับ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คือกล่องของ oppo นะครับ เอ สาม แปด มีอะไรบ้าง อันนี้ฟีเจอร์ มีเรื่องของชาร์จเร็วด้วย เอาล่ะทุกคนเห็นเปล่า โฟกัสหน่อยเร็ว อันนี้คือกล่องที่ผมได้มานะ เป็นสีเทาเลยนะ กล่องสไตล์ของ oppo เขาเลย และนี่คือตัวเครื่องหลัก นี่ นี่อันนี้ตัวเครื่องนะ อันนี้เพิ่งใช้ไปได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว สวยเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองรีวิวชาร์จเร็วให้ดูนะ เดี๋ยวดูนะ ชาร์จเร็วแค่ไหน เดี๋ยวดูกัน ชาร์จเร็วดูนะ ก็เครื่องนี้เป็นผมที่ซื้อมาตั้งแต่อาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว แล้วก็มีอะไรบ้างในกล่อง ในกล่องก็จะมีตัวเครื่องกับนี่อันนี้ตัวเครื่องที่แกะไปแล้ว แล้วก็มีไอ้คู่มือการใช้งานเบื้องต้น แล้วก็มีแค่นี้แหละนะ แล้วก็ ผมซื้อมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะ ผมก็รู้สึกว่า happy นะมากเลยนะ ตอนนี้ เรื่องของแรมกับรอมเนี่ยให้มาเยอะหน่อยนะ ก็คือรอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกของตัวเครื่อง เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ นี่ อันนี้เลื่อนแค่ไหน ส่วนตัวผมว่ามันก็โอเคนะใน rate ราคานี้ เดี๋ยวผมจะรีวิวกล้องให้ดูนะครับ อันนี้คือกล้องกล้องหลักนะ ห้าสิบล้าน นี่ อันนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้กับสำหรับการรีวิวของ oppo A สามสิบแปด นะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดกระทืบไลค์ กดกดติดตามด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสำหรับที่นี้ สวัสดีครับ